ไอ้ที่เห็นเนี่ยแค่บริเวณส่วนหางนะฮะเขาให้ดูแค่ส่วนหาง ส่วนหัวเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนนะฮะแต่เขาก็คงไม่อยากจะเอามาให้พวกเราดู confirm เรียบร้อยนะครับว่าเสียชีวิตนะฮะแล้วคอปเตอร์เนี่ยเวลามันสูญเสียการทรงตัวเนี่ยมันค่อนข้างอันตราย สมัยก่อนเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ตอนเรียนปริญญาโทเนี่ยโปรเจกต์ที่ทำเนี่ยก็คือ H Infinity Control นะ H Infinity Control ก็คือตัวระบบ Control ที่เอาไว้ Control Helicopter นั่นเองนะมีโอกาสได้เขียนโปรแกรมเรื่องพวกนั้นอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าเวลามันสูญเสียการทรงตัวเนี่ยค่อนข้างอันตรายพอสมควร โจทย์ของผมตอนนั้นเนี่ยคือให้ give disturbance นะฮะก็คือไปรบกวนระบบสมมติผมมีคอปเตอร์อันหนึ่งแล้วผมก็ control ด้วย H Infinity Control ใช่ไหมผมเอามือไปตบมันตบมันเนี่ยต้องให้คอปเตอร์เนี่ยหมุนกลับมาที่เดิมให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะรู้ดีนะเกี่ยวกับเรื่องของไอ้สภาพลมฟ้าอากาศเวลามันเหมือนเราไปตบเครื่องบินนะฮะไอ้ disturbance เนี่ยหรือไปรบกวนระบบเนี่ยเมื่อไอ้ตัวเฮลิคอปเตอร์เนี่ยหลุดออกจาก control range หรือว่า ratio ที่เราคาดการเอาไว้นะ เช่นสมมติเราไม่คิดว่ามันจะมีแรงอะไรที่มากระทำแล้วออกจาก range นี้นะ ถ้ามันออกมาจาก range นี้เมื่อไหร่เนี่ย มันเหมือน everything jingle bell สูญเสียการทรงตัวไปหมดเลยนะ แล้วมันก็จะหมุนแกว่งมั่วซั่ว แล้วยิ่งถ้าเกิดสภาพอากาศลมแรงๆมันพัดเนี่ย มันค่อนข้างน่ากลัวนะ แล้วมันก็อาจจะเกิด hard landing หรือว่าการกระแทกที่ค่อนข้างรุนแรงได้นะครับ เพราะว่าตัวใบพัดเองมันไม่ได้ออกแบบมาให้ตกแบบนิ่มๆได้สักเท่าไหร่นะ มันตกนิ่มไม่ค่อยได้มาก ตัว support รอบๆก็ไม่ค่อยมีด้วย เวลาเกิดอุบัติเหตุก็ค่อนข้างอันตราย confirm แล้วว่าเสียชีวิตนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ขออนุญาตพูด consequence รวมๆเลยแล้วกันนะ มีบทวิเคราะห์มากมายนะ จากทั้งนิเคอิทั้งที่ต่างๆนะ หลายฝ่ายก็วิเคราะห์ว่าเดี๋ยวต้องดูตามรัฐธรรมนูญอิหร่านเนี่ย 50 วันจะต้องเลือกตั้งใหม่ แล้วก็ได้ประธานาธิบดีคนใหม่ ก็มองว่าธีมจะเปลี่ยนไปไหมนะฮะ จะ aggressive น้อยลงไหมอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ภายนอกแล้วกันนะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยท่านผู้นำสูงสุดเนี่ยก็ยังเป็นคนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอามานีเนี่ยยังเป็นคนเดิมนะฮะถึงอายุมากแล้ว เพราะฉะนั้นธีมการบริหารหรือธีมแนวทางในการเดินหมากเนี่ยของ geopolitics ยังของอิหร่านยังคงเหมือนเดิมนะฮะ ผมมองว่าอย่างนั้นเป็นแค่เรื่องของทีมสื่อสารเนี่ยจะ aggressive มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้คาดหวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่หรูหราอะไรมากกับฝั่งตะวันตกนะครับอิหร่าน แต่อาจจะมีกลไกในการพูดคุยที่ดีขึ้นหรือเปล่านะ อย่างน้อยก็สื่อสารกันได้ในระดับปฏิบัติการ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังคงน่าเป็นห่วงครับเรื่องของตะวันออกกลางนะฮะ แล้วก็ต้องจับตากันต่อไปเพราะว่าความตึงเครียดมันค่อนข้างสูง